วันนี้เราจะมาสร้างสไลเดอร์กัน โถจิ๊บจิ๊บบอกเลยว่าเด็ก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  ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็ อยู่บ้านนะผมก็มาหาเล่นน้ำต้องหน่อยมาหาทำอะไรเล่นนะ วันนี้เราจะมาสร้างสไลเดอร์กัน มาดูว่าสไลเดอร์เราใช้งานได้ไหมนะเราจะเป็นยังไงกัน เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าช่วงนี้ก็อากาศร้อนๆนะ หาอะไรเย็นๆทำสักหน่อย เดี๋ยวผมตอนนี้เราก็เดินทางมา ใกล้จะถึงบ่อแล้วล่ะ นี่นะครับบ่อเรา ตอนนี้น้ำก็ ลงลึกมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปทำตรงไหนดีคิดว่าเราน่าจะไปตรงนู้นนะ และเราก็มาถึงตรงที่ที่เราจะมาทำสไลเดอร์นะ เราน่าจะทำตั้งแต่ มุมนี้ลงไปนะ ความลึกก็น่าจะประมาณสัก3 ถึง 4-5 เมตรได้อยู่ โอเคครับผมเดี๋ยวเรา เริ่มติดตั้งดีกว่านี่ของที่ขนมาแล้วเป็นอุปกรณ์ในการทำนะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงว่าตอนเสร็จแล้วจะเป็นยังไง ก็นะครับตอนนี้สไลเดอร์เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็เหลือใช้งานนะ เดี๋ยวนี้ผมก็จะเทเขาเรียกอะไรนะสไลด์นะแชมพูนะแล้วก็น้ำแล้วจะลองสไลเดอร์ดู ตอนนี้ก็เหนื่อยมากเลยโอ้แบกน้ำขึ้นมาเมื่อกี้ เกือบหน้าทิ่มกันนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงกันแล้วเดี๋ยวเราราดน้ำลงไปก่อนเลยอย่างแรก เฮ้ย เฮ้ย เห็นเปียกเลยนะเดี๋ยวมันจะไม่รื่นผ้าใบนี้เราก็ไม่ได้ล้างนะดำปีเลย นี่ครับขั้นตอนต่อไป สไลด์เฮ้ย เฮ้ย บ้าเปล่าเนี่ย เฮ้ยไหลอย่างแรงอ่ะ ฮะ ไม่มีความเจ็บเลยโอ้บอกว่าสุดยอดมากเลยนะครับผม ไหลมาด้วยความเร็วสูง นี่ครับผมเดี๋ยวเรามารอดูคนอื่นบ้างดีกว่า มา
ลงเป็นท่านี้อะ
<laughs> โอ้ผ้าหลุดไปหมดเลย แต่มันดีมันไม่เปื้อนขี้โคลนไงแต่เสียงเดียวผ้ามันจะหลุดตามไปด้วยอะถ้าเราดึงขึ้นมาสูงเหมือนผ้ามันจะไม่หลุดแต่ว่าขี้โคลนมันจะเปื้อนหัวเปื้อนอะไรตอนแรกอะตกกยางใจหายวับเลย <laughs> มันจะหัวทิ่มแล้วโคตรแรง เฮ้ย นี่โคตรแม่นน่ะ <laughs> โหชิลมากเลยกินขนมในน้ำ ไหนกินบ้างสิ นี่นะครับเขาเรียกว่า อะไรนะทองม้วน น้ำกระจาย นี่ครับผมเราจะมาเล่นท้าทดลองจะวิ่ง ขึ้นผ่านทางนี้ไปนะ เฮ้ย เฮ้ย โถจิ๊บจิ๊บบอกเลยว่าเด็ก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 มันต้องขึ้นได้ดิเมื่อกี้เราจะขึ้นได้แล้วนะ เด็กขึ้นได้ เฮ้ย ขึ้นทางนี้ง่ายกว่าอีก one two go เข้ามา
มือตัวเองปากออกไง ขาไม่คุ้มนะเนี่ย
เออ เอาอย่างนี้เหรอ
ขาล็อกกันไว้นะ
ใช่ใช่ เฮ้ยขาไม่ที่ว่าอันตรายเออเอาแค่ตัวดีกว่าอันตรายมาก
ไม่ต้องล็อกก็ได้ไม่ต้องล็อกก็ได้
นะอย่างนี้เหรออย่าพึ่งอย่าพึ่ง
พี่พัดเ
เออ น้องขยับมา
เกาะเอวเกาะเอวกันไว้นะแล้วใช้แค่
ขยับมาใกล้ๆกอดเอวใช่กอดนมไว้นมใหญ่ดี
เอายังหนึ่งสอง
ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอายังหนึ่งสอง ก็สวัสดีครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้นะผมก็สไลเดอร์ของเรานะวันนี้ก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็สนุกมากเลยตอนนี้ก็เล่นกันจนแบบ หมดแรงครับผมบอกเลยว่าหมดแรงเลยวันนี้ อันนี้ก็เริ่มเย็นมากแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะ หาล้างเนื้อล้างตัวนะส่วนสไลเดอร์นี้เราน่าจะเก็บไว้ก่อนอาจไว้เล่นพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวเราก็หา ไปล้างเนื้อล้างตัวนะครับผมแล้วก็เก็บของกลับบ้านดีกว่า ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเผื่อจะ
เนี่ย ดอกเมื่อกี้เออ
มีคลิปใหม่ๆมาทำอยู่เรื่อยๆนะครับผมใครมีอะไรดีๆก็
ต้องเอาใหม่ อีกรอบนึง ถ้าเมื่อกี้อาจจะไม่สวย ต้องแบบ
คอมเมนต์ใต้ล่างได้นะครับผมสวัสดีครับ